เอ๊ะเข้าตรงไหนนี่
เนี่ยมันเข้าหยากนะเนาะเข้า
เข้านี่เข้านี่ เข้าไหนเหรอ
เข้าเพจดีกว่า
อ่ะเราไปดูข้างในกันนะครับ ต้นไผ่นี่แม่นก็
แม่นหมดครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดู ที่ดินติดถนนเส้นนี้นะ1209ที่กำลังขยายถนนตรงนี้นะครับผม เนื้อที่ประมาณ2ไร่เศษเกือบ3งานนะครับผม ขายอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับผม ติดถนน1209นะครับแยกบ้านเด่นท่าข้าวเปลือกนะครับผมอยู่บ้านห้วยเจริญตำบล แม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ติดถนนมีข้อดีนะครับแปลงนี้ติดถนน2ด้านนะครับคือด้านหน้าติดถนนเส้นหลักตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านข้างก็ติดถนนคอนกรีตนะครับพื้นที่สวยเลยนะครับสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ ก็อยู่ใจกลางชุมชนครับบ้านห้วยเจริญนะมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะครับผม ตอนนี้เขากำลังขยายถนนอยู่นะฮะ ก็ไม่ไกลครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะใครที่กำลังชื่นชอบถนนที่ทำเลดีๆติดถนนหลักนะของชุมชนนะฮะ แห่งนี้เหมาะเลยนะครับผม 849,000 บาทนะครับผม ราคานี้ไปคุยกับเจ้าของเองเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไม่กี่กิโลเมตรข้างหน้าเนี่ยก็ถึงที่ดินแล้วนะครับผม นี่ฮะตอนนี้เขากำลังจะขยายถนนตรงนี้นะฮะ สถานที่สำคัญมากมายที่ใกล้ไอ้ที่ดินแปลงนี้ก็มีไร่บีบีวัลเล่นะของบุญรอดนะครับผม ก็ ใกล้ๆก็คือโรงพยาบาลมหาลัย โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะฮะหรือศูนย์การแพทย์มหาลัย แม่ฟ้าหลวงนะครับผม ตอนนี้เขากำลังพัฒนาถนนนะฮะขยายถนนอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่าที่ดินแปลงนี้จะสวยงามแค่ไหนนะฮะเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับผม การเดินทางก็ถนน1209นะครับ แยกบ้านเด่นท่าข้าวเปลือกนะครับผม ห่างจากตัวนี้ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสนามบินก็ประมาณ 18 กิโลเมตรนะฮะไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจากถนนบายพาสชล1063นะฮะ ที่แยกมาจากถนนพหลโยธินแล้วก็ไปเชียงแสนท่าเรือพาณิชย์2นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาจากตัวเมือง ตัวตำบลท่าข้าวเปลือกนะครับผมกำลังตรงไปก็มุ่งหน้าไปสู่ ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะหรือตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตแม่ข้าวต้มแล้วนะฮะ ที่แปลงเล็กๆตอนนี้หายากแล้วนะครับติดถนนใหญ่แบบนี้นะฮะส่วนมากจะเป็นแปลงใหญ่กันทั้งหมดนะฮะ ที่ดินเป็นที่ของชาวบ้านเลยนะฮะ เหมาะมากทำร้านหรือปลูกบ้านนะฮะได้หมดเลยนะครับผม อยู่บ้านห้วยเจริญนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ วัดราชนิมิตรนะฮะ ตำบลแม่ข้าวต้มนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆตรงนี้นะครับผม อ๋อที่ดินอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่ฮะอยู่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะฮะ เรามาถึงแล้วครับที่ดินอยู่ตรงนี้นะฮะ เนื้อที่ตัวไหน
2 งาน 92 ตารางวา
2 งาน 92 เกือบ3 งานเนาะ นี่ฮะ2 งาน 92 ตารางวา
13อะ
ทางข้างจะติดคอนกรีตนะครับ เป็นถนนโครงสร้าง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้ม นี่ฮะด้านหน้าก็ติดถนน ซอย 12อันนี้วัดอย่างไร
วัดบ้านลาดนิมิต
วัดลาดนิมิตร เนี่ยซอย 12เนี่ยฮะตอนนี้เขากำลังย้ายถนน1209นะครับ นี่ฮะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับกำลังขยายถนนนะฮะ เอ๊ะเข้าตรงไหนนี่
เนี่ยมันเข้าหยากนะเนอะเข้าเทพ
เข้านี่เข้านี่ เข้าไหนวะ
เข้าเทพดีกว่า
อ่ะเราไปดูข้างในกันนะครับ ต้นไผ่นั่นแม่นเหรอ
แม่นหมดครับ
แล้วถนนไปเส้นนะหลังเส้นนะ
มันมีถนนเส้นนะครับ
อ๋อไม่ถนนนี่เส้นหนึ่งอ่ะเราไปดูกัน ที่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เขากำลังทำถนนกันอยู่เนาะขยายถนนหลัก อ่ะอีก30โฉนดหนึ่งแปลงนะฮะ เอ๊ะถ้าทำทางขึ้นแล้วมันสูงกว่าเนี่ยไหนนี่
ถนน
เออ
มันก็เข้าแค่ค่ะเข้าข้างนี่ค่ะ
อ๋อเข้าตั้งหน้าก็ได้ก็
ข้างหน้าก็ได้ค่ะ เพราะมันจะตรงนี้มันจะตรง มันนัก
คือเขา
เขาไป
กำลังปรับถนนอยู่เนาะ อ๋อทำขึ้นแบบนั้นนะฮะแบบข้างบ้านเลยนะฮะ เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ติดถนนเลยนะครับติดถนนสองด้านนะฮะ ถึงปลาไผ่ไหมล่ะ
ครับเข้าไผ่ก็แม่นหมดนะครับ มันจะติดถนนเนี่ยครับ ถนนลาดแบบนี้ ถนนติดสามด้าน
โอ้ตั้งหลังก็มีถนนนะ ข้างๆก็ติดชุมชนนะติดที่ชาวบ้าน อันนี้บ้านหนึ่งเหรอ ที่มันต้องถมเนาะ ไปดูข้างในกันฮะ รูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ ตอนนี้ตัดหญ้าแล้วนะฮะดูข้างในเป็นยังไงนะฮะ 849,000 บาทนะครับราคานี้นะครับ ไปคุยกับเจ้าของเลยตรงนี้นะฮะ ถมปรับพื้นที่นิดหน่อยครับก็ได้เลยนะแปลงนี้
เปลี่ยนปั๊บดีๆกับไปมา
อันนี้เขาตัดแล้วเหรอ รถไถปั๊บพอดีหน่อยนะ แต่ตั้งหลังจะห้องๆหน่อยเนาะ
ข้างหลัง ขอนะก็ขอต่อไว้หนึ่งไรก็
เอาก็ไฟออกเห็นเนาะ
ขอหน้าตรงนี้
ฮะ
แล้วคอที่ได้คอ
นี่ฮะ ตัวนี้ตรงที่กอไผ่นี่จะเป็นเนินก็ รถไถมาคู่แฝงเนาะ
คอที่ยังลงอ่ะ
เอาดินหลอลงมานะให้เท่ากันนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับ หน้ากว้างสักกี่เมตรนี่25 เมตรเองเหรอ
กว้างมาก
ก้อนนี้เป็นบ่อดินนะ
เล่นกับ ฮะ ก่อนเป็นป้า
นี่ส่วนของติดถนน3ด้านเลยกันนี่
สามด้านกับถนน
3ด้านนะ มีเหรอ
ที่ถนนใหญ่
เออแม่นนะนี่3ด้านติดถนน3ด้านเนาะ ปรับพื้นที่หน่อยเงี้ยเอาก็ไม่โคเอาคุดออกเนาะ
อันนี้ถ้าว่าเป็นของเขา
เออ
ขายฮื้อหมวนนั่นเลยกะ
เขา เอากระเด็นไผ่มั้งนี่
เอากะครับคนซื้อเอาหรอ
เขาตัดเอาเลยเด้อ
ครับ เขาตัด
นี่เขาก็เอานี่ หวกนี่
เอาหมดอะครับเขาแปลงไม่อันนี้น่ะ คนนั้นบ้านสันต้นแฟนเนี่ย
ขอครับซื้อใหม่เหรอ
มันจะซื้อ ครับ เตือกไอ้ปึ้งเขามาซื้อทางนี้ล่ะ สอไผ่งามน่ะ
ไปขอตั้งถนนตั้งช่วย ก่อนเป็นเนินใหญ่ก็ ลืมปิดที่อีมาก่อนเป็นดอยก็
ครับ
ก็เป็นร้อย
ดอยแล้วเปิด
เขาจกดินออก
ไป ครับ
ตัดหน้าดินตัดมันเสียง มันสมัยก่อนที่ผมตัดสี่ บอที่ดอยต้านขึ้นดอยอ่ะ
เราไปดูถนนด้านหลังกัน นี่ถ้าแบ่งเป็นล็อกนี่ได้สบายเลยนี่
มันน้อยมันยาวเนาะ
เข้าตั้งข้างเนาะ ไม่ต้องสู้
เออ
เป็นล็อกตรงเนี้ยเนาะตรงนี้เนาะ
หลับนิมิต ที่ด้านหลังมันจะต่ำนิดนึงนะฮะแล้วแต่ ปรับพื้นที่เอานะฮะ นี่ตามไปไหนนี่
อันนี้ตางก็บ้านก็อยู่ในซอยนี่ครับสองซอยครับ
ข้างในเป็นหมู่บ้านอยู่เนาะ
ครับ
ในหมู่บ้านมัน
นี่เป็นบ้าน
เออนี่ก็หมู่บ้านนี่วะ เออโทรหากันหมดเลยโทรที่ไหนถนนใหญ่อะ
ในการที่เขาขุนในนั่งค่ะ
อันนี้ถนนซอย10
อืม
จะออกไปก่อน
อันนี้ของใครนี่
นี่เป็นสปก
เออสบกอกะ อยู่หมู่13เนี่ย เมื่อกี้เราอยู่ในแปลงตัวนี้เนาะ
สัญญามันจะขายแต่ว่าสปกเขาไปนี่ว่ะ
ผมอยาก
มันยาก
เนี่ยสิ้นสุดเขตแดนก็คือ
ไม่ไทยแล้วอ่ะ
ตรงนี้ฮะมุมนี้
นี่มา มันถึง2 วันว่ะ
มิเตอร์ไฟฟ้าน้ำประปามีครบครันฮะ
เอ่ยปากก็นี่นะ
นักสนุน
หลักหมุดก็มีเนาะ เนี่ยหลักหมุด เนี่ย กันฮะมิเตอร์ไฟฟ้าน้ำประปามีหมด
แต่ตอนนี้แป๊บก็คงจะ น้ำเต็มถังแล้วจะ
นี่กอไผ่นี้ต้องรื้อออกนะฮะ
ติดไว้
ใช้ไมโครฮะ ตอนนี้เราอยู่หลังที่ดินนะฮะ มาดูเจ้าของ ที่ดินกัน ข้างหน้าตอนนี้เขาทำถนนอยู่นะครับ849,000 บาทฮะราคานี้นะฮะ ที่ดินสวยๆติดถนน3ด้านเลยนะครับ อยู่บ้านใหม่ฮะหมู่ 12 ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านหลังก็เป็นชุมชนนะครับ ทางนี้ก็โผล่ถนนใหญ่นะฮะ ออกได้หลายทางเลยนะครับ ด้านหลังนี้เป็นสปก.นะฮะที่ติดแปลงนี้ เดี๋ยวพอหน้าถนนใหญ่ของ หมู่ 13หมู่อย่างนี้
ครับหมู่13
บ้านใหม่
บ้านใหม่หมู่13
หมู่ 13ครับ
ตั้งเห็นตาลเที่ยวนี่
นี่ฮะ ติดถนน3ด้านนะครับ ถนนเส้น 1209นะฮะแยกบ้านเด่นท่าข้าวเปลือกนะครับ
บ้าน
ทางลูกค้าจะทำทางเข้า ถ้าปลูกบ้านจะทำทางเข้าด้านข้างหรือด้านหน้าก็ได้นะฮะ ได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะเขากำลังทำถนนกันอยู่นะครับ แปลงนี้จะสูงอยู่สูงกว่าระดับถนนนะครับ
แต่นี่
ขยายถนนนะฮะ มีไบเลนนะฮะเลนสำหรับรถจักรยานนะฮะ แต่ยังเป็น2เลนหลักอยู่นะฮะ ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438725 นะครับ
ในห้องของลาด